ต้องการผู้นำในการสั่งการ แต่กูงงมากเลยมันยืนผัดก๋วยเตี๋ยวกูเห็นภาพนี้แล้วกูหงุดหงิดชิบหาย รสชาติหมาไม่แดกหรอก วันนี้นายกต้องสั่งการเลยทุกจังหวัด ใครมีเรือต้องรีบเอามาแล้ว กองทัพมีรถสิบล้อหรือว่าขนส่งเอกชนเอารถสิบล้อเลยขนอุปกรณ์พวกนี้ลงใต้ แล้วต้องแข่งกับเวลาด้วย ไอ้หาชีวิตคนนะ แต่กูงงมากเลยมันยืนผัดก๋วยเตี๋ยวกูเห็นภาพนี้แล้วกูหงุดหงิดชิบหาย รสชาติหมาไม่แดกหรอก มึงไม่ต้องไปผัดละกูเกลียดชิบหายพวกผู้ว่าหรือนายกหรืออะไรเงี้ยที่เวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยชอบไปโชว์ทำฝีมือทำอาหารเนี่ยใครก็จะไปแดกลงไอ้เหี้ย วันนี้ ผมต้องการผู้นำในการสั่งการ ใช่ไหม มันต้องคนที่สั่งการแล้วมึงต้องทำด้วย ข้าราชการทุกอย่างต้องระดมมาเลย กระทรวงมหาดไทยใช่ไหมหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยมึงต้องมีวิธีการแล้วใช่ไหมมึงมีกรมบรรเทาสาธารณภัยมีไว้ทำเหี้ยอะไร วันนี้ก็ต้องพึ่งทหารอีกเหมือนเดิม ยานยนต์ยานพาหนะในการขนของใช่ไหมครับ นี่มันต้องใช้นายกมึงก็ไปสั่งการ จะต้องตั้งวอลลุ่มโทรศัพท์รับเข้ามาทุกทิศทุกทาง นะครับแล้วก็มีคนที่ช่วยกันวางแผนคนที่ชำนาญพื้นที่การจัดกำลังคนเอาหน่วยงานนี้เข้าไปช่วยอพยพคนป่วยหน่วยงานนี้อพยพคนเด็ก หน่วยงานนี้ไปส่งเสบียง นะผู้ใหญ่หนุ่มสาวมีแรงว่ายน้ำไหว จัดเป็นทีมทีมไปแล้วแม่งไปเป็นคณะใหญ่ ไม่ใช่แม่งเรือเจ็ตสกีวิ่งไม่กี่ลำ กูว่าวันนี้มีคนแม่งนอน อยู่ในบ้านเนี่ย จนต้องพังหลังคาแล้วมานอนอยู่ฝนก็ตกอีกหนาวก็หนาวทรมาน ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนชิบหายมีนายกแบบนี้